ค่ะทุกคนเราจะมาแต่งผีเอลซ่ากันนะคะ แต่งผีเอลซ่านะคะทุกคน เอลซ่านับนับเฮ้ โอ้ย นะคะทุกคนเราจะมาแต่งผีเอลซ่ากันนะคะให้มัน ไม่สวยงามอะไรก็ได้นะคะทุกคนให้มันน่ากลัวเป็นฮาโลวีนนะคะทุก ดูสิมือเราเป็น
หลับตาหน่อย
ฮาโลวีนต้องมีตึงตาด้วยนะคะเลือดตาเลย นะคะทุกคนน่ากลัวมากโดยเพพี่เราทำให้นะคะ เห็นไหมเห็นมือพี่เราไหมคะทุกคนน่ากลัวมาก คนที่เราไม่โดนหลับมันตาไหลเป็นเลือดเลยนะคะทุกคน
หลับตา
พี่เราบอกว่าหลับตานะคะทุกคน แปะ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 ไปแล้วนะคะทุกคน
ลืมตาดิ หลับตา อุ๊ยขอโทษ เจ็บไหม
ไม่ต้องบอกว่าห้ามเปิดตาปิดตา
อ่ะเรียบร้อย อีกครั้งหนึ่ง
ข้างน้องนะคะทุกคน พี่จะไม่ได้นอนหลับพี่ตอนคืนค่ะทุกคน เป็นผีนะคะรอยเลือดของเราเลย
<laughs> หาไม่โดนอ่ะ นี่
ก็สวยนะ
เห็นไหม เอามา
นี่สวยไหมนะคะโคตรน่ากลัวมาก
<laughs>
ทาปากด้วยนะคะทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย